สังเกตไหมคะว่าแบตเตอรี่ 2 ลูกนี้ต่างกันยังไง นี่ไงก็คือ L แล้วก็ R วิธีการดูนะคะ อันดับแรกนะ เราต้องวางแบตเตอรี่ให้ขนานกับตัวเรา และให้ขั้วแบตเตอรี่เนี่ยใกล้ตัวเรานะ และโฟกัสที่ขั้วลบ ถ้าขั้วลบอยู่ซ้ายมือนะ ก็คือขั้ว L มาจากภาษาอังกฤษว่า left นะคะ แต่ถ้าขั้วลบอยู่ขวามือ ก็คือขั้ว R มาจากภาษาอังกฤษว่า right นะคะ นี่ก็คือขั้ว R แล้วก็ขั้ว L นะ ทีนี้ ถามว่าขั้ว L ขั้ว R ใช้ยังไง ขึ้นอยู่การออกแบบรถรุ่นนั้นของแต่ละค่ายรถนะว่าเขาออกแบบไหมใช้ขั้ว L หรือขั้ว R และถามว่าขั้ว L ขั้ว R ใช้แทนกันได้ไหม ส่วนใหญ่จะไม่ได้นะคะแต่ว่าจะมีบางรุ่นที่อาจจะได้ แต่กรณีที่สายไฟมีความยาวมากพอนะคะ เพราะว่ามันต้องไขว้ ขั้วกัน